เบสเบส โอเคครับสาวโลครับ
ไปเพลงหากินเอา เป็นเพลงเช็คซาวน์นะครับ
เหลือช่องว่างเหลือแค่เหนือเนาะอาจารย์
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะ โอ้ยบ่
เช็ค เทนเนอร์ว่ามีสัญญาณมาครับ โอเคครับสัญญาณมาแล้วโอเคครับสาวโลครับ
พี่น้องเข้ามาสู่ภายในนะครับเข้ามาสู่ภายในเพื่อรับเอาความสุขวันนี้เป็นวันของเรา
ครับผม
เป็นวันที่พี่น้องอีสานบ้านเฮาพี่น้องภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางทุกคนนะครับเราทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งปี
ครับ
แต่วันพระก็ยังมีแม่นว่าล่ะวันตำรวจวันทหารก็มีอันนี้เป็นวันแรงงาน วันแรงงานแห่งชาติ
วันของเมียก็มีเลย
เดี๋ยว
วันอย่าง
วันที่หนึ่งนี่แหละ
วันที่หนึ่ง
ฮอดวันที่หนึ่งต้องโอนให้มัน
วันของเมียนั่นบ่เป็นวันของเมียเขาเรียกวันแม่
วันของเมีย เอาพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาครับพี่น้องครับวันนี้มวนกันจนหอดนาทีสุดท้าย
ว้าย เศร้าเนี่ย
อีหยัง
ใส่ชุดมายิ่งสิมาขับอยู่ไหนน่ะ
โอ้ลืมข่าวพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยมันคือผู้เฒ่าเถอะ
ว่าเท่าจังใดเนาะรุ่นแม่มึงหุ่นตัว
โอ้ยแห้งเบา แห้งเบาแห้งเฒ่ากัน
ทั้งเว้าทั้งเถ่าอ่ะ
เออเท่าเนี่ยนะ
โอ้เถ่าครับก็เก่า
ก้มลงอีกพ่อ
โอ้เท่า
พ่อก้มลงอีกลงอีกลงอีกลง
โอ้ยเนาะ
เฒ่า
อีกห่วย
จังน้อยกูก็ค้านตัวสูบัตร
แห้ง
เท่าหลายก็ได้
เออเอา
อ่ะฟังอาจารย์เรา
เบิดแล้วเสือบาทเนี่ย
วันนี้วันแรงงานแห่งชาตินะครับ
เบิดไป
พี่น้อง อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกยังก็แล้วแต่ที่ทำงานอยู่ในปริมณฑล
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแต่ว่าสงสัยอยู่ภาคหนึ่งมันอยู่ใส่ภาคยังภาคจอใส่เนี่ย
ภาคไหน อุ้ย มันอยู่ใกล้ๆกับภาคยำยาง อยู่ติดกัน
อยู่บ่รอเดียวกัน
อ่ะป้าย เป็นการเช็คสาวนะครับ คนงามพี่ตามเฝ้าจ้องน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย ตามแล้วหันมาทำยิ้มให้ หัวใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเนื้อ ตากลม คงมี ตามันดังภาพอินฟ้า แดงมันดังน้องแหงเขาเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้าได้หรือไม่ จะส่งน้อง เมืองโดนไอ ฟังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้ จึงเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลามาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะครับขอบคุณครับขอให้รวยขอให้รวย โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือน ก็กลัวจะโดนไล่ฝากหัวเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที พุทธพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจากพลามาหนักเบาขอช่วยงงเยาคุ้มค่า บรรดาพี่วีขอมาอยู่ด้วย ฉันอยากจะฟังแบบสไตล์แบบโคราชโคราชจากเพลงหนึ่ง
สไตล์โคราช
หัวใจอะไรนะ
สามชา
เมื่อกี้เห็นป้ายแบบบ้านฮักฟ้าใสโอ้โหสุดยอดโน่นน่ะขอบคุณมากนะครับ
บ้านฮักฟ้าใส
มาเป็นจังหวะสามชาใช่ไหม เป็นเพลงโคราชโคราช พี่น้องฟังแล้วก็จะได้คิดถึงบ้าน
ชัยยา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  ไอ้ยาเอา
แต่ธรรมดาแล้วเพลงโคราชนี่จะไม่มีดนตรีเนาะแต่เดิมทีจะไม่มีดนตรีอาศัยปรบมือ
จังหวะ
ปรบมือเอา
ขอเสียงโคราชหน่อยเล็กโคราชบ้านฉันมีไหม
มีไหม
ยังไม่ทันตื่น
โคราชยังไม่มาโคราชยังไม่มา อ๋อ
โคราชมาแล้วสาม
โคราช มีแต่นครราชสีมา
ฮะ
โคราชไม่มีมีแต่นครราชสีมา
เหรอเขาย้ายไปอยู่นครราชสีมาแล้วเหรอ
ย้ายกันเสียอะไร
อยู่โคราชแต่กูผู้เดียวตอนนี้
เขาย้ายไปอยู่นครราชสีมาหมด
เอาประตูสู่อีสานก็โคราช อ่ะไปเอา
มา
ว่าวทาพี่น้องแหละพี่น้องเอ้ยน้อง
ตอนนี้ไม่ได้ทาไม่ได้รอแล้ว
พอทาเราถึงเวลาเล่นเลย
จ้ะ
ชอบมากเลยแว่นตรงนี้อยากได้เลย
พี่น้องเขามาสีหลายเติบจะน้อยเขามีแนวแจกด้วยป่ะ สบู่ยิงอ่อนครับปุ๋ยมรกตตาลุงอรุณ
ซื้อปุ๋ยแถมแก้ว
อันนี้สาวน้อย เพชรบ้านแพง
ครับ
ยังจะมีวงสองอีกเด้อพี่น้องเด้อ
มีแล้ว
สาวน้อยลำเพลินโชว์
แมน
วันนี้ศิลปิน10 กว่าคน
10 กว่าคน
จ้ะนั่งมาเต็มรถตู้เลย
โอ้โห
วันนี้มาเปิดตัวมาฝากพี่น้องโดยแค่หน่อยเอานากิเมื่อกี้เห็นแค่หน่อยยืนอยู่ตรงนี้ เออ
เห็นยืนลิ้นแลบอยู่ว่างั้น
เห็นยืนเลียดแลบมาส่องเบิ่งลงน้องดี
ผู้บริหารใหญ่มาด้วย
ใช่ ที่จะทำสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ขึ้นป้ายเวลาเห็นป่ะเนี่ย
อันนั่งอยู่นี่กับศิลปินลำเพลินโชว์
หนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คัดว่าใครจะอยู่สาวน้อยหรือจะอยู่ลำเพลินโชว์
โอ้ยพอพยุทธ์
นะ
คอยก็จะไปอยู่ลำเพลินโซ่
ฮะ
มันสิออกจากสาวน้อยไปอยู่ลำเพลินโซ่
โอ้แต่อยู่นี่มึงกับโซ่อยู่มึงไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์มึงจะมาโซ่ของเขาที